ชีสเบอร์เกอร์ของที่คู่กันแล้วไม่แคล้วกัน ถ้าช้อนต้องคู่กับส้อม ถ้าเหล้าต้องคู่กับโซดา แล้วมันจะแปลกอะไร ถ้าเบอร์เกอร์ต้องคู่กับชีส มาฟังเหตุผลของการคู่กันในครั้งนี้ ข้อแรก รสชาติที่สมดุล ชีสมีรสเค็มและมัน ซึ่งตัดกับรสชาติของเนื้อวัวในเบอร์เกอร์ที่เข้มข้นและนุ่มได้เป็นอย่างดี ทำให้รสชาติกลมกล่อมขึ้น ข้อต่อมา เนื้อสัมผัส ชีสที่ละลายเนี่ยจะเพิ่มความฉ่ำให้กับเนื้อ ซึ่งจะช่วยลดความแห้งของเนื้อและเบอร์เกอร์ได้อย่างดี ทำให้ทุกคำที่กัดนั้นจะรู้สึกนุ่มและละมุน ข้อต่อมา วิทยาศาสตร์นิดหน่อย กับปฏิกิริยาทางเคมี ชีสมีไขมันและโปรตีน พอละลายเนี่ยจะปล่อยกลิ่นและรสสัมผัสอูมามิ ซึ่งรสชาติของเนื้อที่ย่าง โดยเฉพาะปฏิกิริยาเมลลาร์ดจากการย่าง ทำให้รู้สึกอร่อยยิ่งขึ้นไป และข้อสุดท้าย ประเพณีและความคุ้นเคยในวัฒนธรรมตะวันตก โดยเฉพาะฝั่งอเมริกา ชีสเบอร์เกอร์เป็นเมนูคลาสสิกที่คุ้นเคย เอาเป็นว่าถ้าสั่งเบอร์เกอร์ เขาจะมีรสสัมผัสของชีสตามมา ถ้าไม่ได้แล้วก็ถึงกับหงุดหงิดเลยนะ ก็เหมือนคนไทยต้องใส่น้ำปลาในการปรุงรสนั่นแหละ ท่านผู้กินล่ะครับ ถ้าซื้อเบอร์เกอร์จะร้องขอชีสเพิ่มไหม เพราะทุกอย่างมีเรื่องราว